ผมช่องบ่าวนกไปครับ บรรยากาศครับ
FC นะคะ จากญี่ปุ่น
วิธีเลี้ยงครับ
พี่หน่อย
จากญี่ปุ่นครับ
ก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ 50 ท่านครับ วันนี้ครับ
ดีใจไหมคะ ดีใจเนาะ
ดีใจครับ ดีครับ
ยังไงถ้า FC ดูแล้วก็ติดต่อน้องพิมมาได้นะคะ
โอเค ดีครับ
เบอร์อะไรนะคะ
ปลาครับ ทานเลยครับ โอ้โห เส้นเลยครับ
8936743 ค่ะ
ค่ะ ตามนี้ติดต่อน้องพิมได้นะ แล้วก็เลี้ยงยูทูบเบอร์หรือชาวบ้านได้
บรรยากาศดีครับอันนี้ครับ
ติดต่อน้องพิมได้นะ จะได้มีรายได้ช่วยกันนะคะ ทำอร่อยด้วยนะคะ ทำอร่อยด้วยนะคะ มีทั้งลาบ ก้อย ซอยห่าง แล้วก็ต้มเนื้อขมอร่อยมากร้านนี้อร่อย
อาหาร ร้านหน้า
3
ก๋วยเตี๋ยว
ญาติชอบมากินกันนะ กับคุณก๊อกก๊อกนิว คุณนุ แม่นุ่น แม่นุ่น แล้วก็
ก้อยหอย
นาตุ๊กตาสาวสุพรรณ แล้วก็ต่อธนวัฒน์ เอ้ย ทีซีแล้วค่ะ เปลี่ยนนะคะมากินกันที่นี่บ่อย
นะครับ ครับ มีน้องสาวครับ
เส้นอะไรคะ
อันนี้ก็นางรำนะคะนี่ คุ้นๆ หน้านางรำนะคะ นี่นางรำเหมือนกันที่รำเก่งๆ นะ ที่ถามว่าคนนี้สีเขียวใครเนาะ
แดนเซอร์ทีมเราเองนะคะ
นี่แหละคนนี้ที่สะบัดก้นเลยนะคะ
อย่าตำหนิครัวแม่ค้านะ มันโล่งหน่อย
อยู่ครับทำอะไรครับ
เดี๋ยว
รำสวย
นี่ครับ
รำสวยเหมือนพี่
บรรยากาศครับ
จากไหน
น้องไผ่นะคะ
พี่หน่อยญี่ปุ่นค่ะ
นี่ครับบรรยากาศครับ
ก้นนี่สะบัดมากเลยนะ คนอื่นไม่เท่าไหร่แต่น้อง
พี่หน่อยจากญี่ปุ่นค่ะ
มีทีเลี้ยงครับ
ขอบคุณเนาะพี่หน่อย
เยอะครับ
ให้คุณพิมเนาะมีรายได้นะคะ
ครับ บรรยากาศครับ
ดีขึ้นนะ เพราะน้องพิมก็มี
50 ถ้วยครับวันนี้ครับ
ช่วยกันเนาะ ยังไงถ้าใคร
ไปนะครับ เอาสั่งที่เจ๊พิมครับ
เลี้ยงได้นะคะ ยาย่าดีใจถ้าเกิดว่าน้องพิมได้
ได้แล้วครับ น้ำตาครับ
นะคะ
ควันอุด
อยากให้น้องก็มีออเดอร์มา
ขายของแต่ละวันนี่จะเป็นลม
ช่วยรายได้ ช่วย
นะครับ
ช่วยน้องเขานะคะ
ท่านไหน
คนกกอก
แล้วใจดีอยากซื้อแก๊สให้น้องก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงซื้อแก๊สให้น้อง น้องไม่มีแก๊สนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นควัน ใช้ควันฟืน ใช้ฟืน ใช้ที่นี่จะเป็นใช้ฟืน
ลอง
มาฟืนเยอะ
ทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมครับ หนึ่งถ้วยครับ ขอบคุณ FC
ถ้าสนใจก็
ญี่ปุ่นครับ
ติดต่อคุณพิมพ์ตามเบอร์นั้นได้เลยเนาะ
เยอะครับ
อันนี้น้องไผ่กกอกนะคะ น้องไผ่ก๋วยเตี๋ยวกกอกนะคะ นางรำเราเหมือนกันนะ รำสวยมากนะคะ FC บอกว่ารำนี่ก้นสะบัดเลย
แทนเราดิ แทนเราดิ แทนเรา
ใช่ ใช่
แทนเรา
ฮะ
แทนเรา
อ๋อเหรอจ๊ะ แล้วเธอหายไปไหนละจ๊ะ แล้วเธอหายไปไหน
ไม่รู้
แล้วทำไมไม่มารำล่ะ
อ่ะ แล้วรำสองคนนี่ รำสองคน
อ๋อ รำสองคนได้ ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
น้องนกกกอกนะคะ
ไม่เอา ไม่เอาว่ะ
อร่อยนะ ตอนนี้จะได้กินต้มขมเมื่อไหร่เนาะ
อันนี้บรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ โอ้โห หลายคนครับ
เธอน่ะอร่อยไหม
โอ้ คลิปแค่นี้ครับ
เป็นอาจารย์ระดับ